เราที่ปลูกพริกจะประสบปัญหาในเรื่องของพริกผลเน่าใบเหลืองใบหงิกงอ ดังนั้นแล้ววันนี้เราก็เลยจะมานำเสนอวิธีการแก้ปัญหาเหล่านี้สำหรับวิธีการทำนะครับให้เราตำกระเทียมก่อนสำหรับกระเทียมนะครับจะมีส่วนประกอบที่เป็นสารกำมะถันเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับเราจะใช้ในการป้องกันปัญหาโรคพริกเน่าเมื่อเราตำกระเทียมเสร็จแล้วนะครับให้เรานำไปแช่ในน้ำสะอาดที่เราเตรียมมาก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะควรที่จะแช่ให้นานกว่าสามสิบนาทีตำเปลือกไข่เปลือกไข่เนี่ยเราควรที่จะตากให้แห้งก่อนใช้หนึ่งช้อนโต๊ะเปลือกไข่จะมีส่วนที่เป็นแคลเซียมช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชนำเปลือกไข่เนี่ยลงไปแช่ในน้ำใส่ชูรสลงไปตัวชูรสเนี่ยจะมีส่วนประกอบที่เป็นไนโตรเจนสูงนะครับช่วยให้พืชเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดีช่วยบำรุงพืชได้จากนั้นนะครับเราก็จะใส่ตัวนมรสจืดนะครับเป็นนมวัวรสจืดลงไปอีกสองช้อนโต๊ะคุณสมบัติก็คือจะเป็นธาตุอาหารในกลุ่มของกรดอะมิโนช่วยให้พืชมีการเจริญเติบโตที่ดีหลังจากที่เราใส่ทุกอย่างเรียบร้อยแช่ไว้ประมาณสามสิบนาทีก่อนที่จะนำไปใช้งานหลังจากที่เราแช่ครบสามสิบนาทีแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะกรองเอาส่วนที่เป็นน้ำแล้วก็นำไปใช้งานได้เลยส่วนนี้เองนะครับทำให้พริกมีการเจริญเติบโตที่ดีสร้างภูมิคุ้มกันให้กับพริกได้ป้องกันพวกแมลงวันทองได้เป็นอย่างดีแล้วก็พวกแมลงต่างๆที่เข้ามาทำลายพริกได้เป็นอย่างดีด้วยส่งผลให้พริกเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดีแล้วก็ทำให้เราได้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นนะครับทำให้พริกสามารถติดดอกออกผลได้ดีขึ้น สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำสูตรแก้ปัญหาพริกผลเน่าใบเหลืองใบหงิกงออ่าโดยปกติแล้วนะครับสำหรับเราที่ปลูกพริกเอาไว้รับประทานไว้ประกอบอาหารเองนะครับจะประสบปัญหาในเรื่องของพริกผลเน่าแล้วก็จะมีใบเหลืองใบหงิกงอพริกไม่สวยให้ผลผลิตได้ไม่เต็มที่ดังนั้นแล้ววันนี้เราก็เลยจะมานำเสนอวิธีการเพื่อที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ทำให้พริกเนี่ยมีความสมบูรณ์มีความสวยความงาม สำหรับอุปกรณ์นะครับสิ่งแรกที่เราต้องเตรียมก็คือเราจะต้องเตรียมน้ำเปล่าหรือน้ำสะอาดนะครับประมาณหนึ่งลิตรแล้วก็จะมีกระเทียมกระเทียมเราจะใช้หนึ่งหัวหรือเวลาเราตำเสร็จเราจะใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะชูรสนะครับเป็นผงชูรสยี่ห้ออะไรก็ได้ซึ่งเราจะใช้ในปริมาณหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็จะมีนมรสจืดเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับเราจะใช้อีกสองช้อนโต๊ะเปลือกไข่ซึ่งปริมาณของเปลือกไข่นะครับเราจะใช้หนึ่งช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันเปลือกไข่เนี่ยเราก็จะนำมาตำก่อนก่อนที่จะนำไปใช้งานวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกหลังจากที่เราเตรียมน้ำสะอาดมาแล้วเรียบร้อยให้เราตำกระเทียมก่อนอ่าซึ่งกระเทียมเนี่ยเราสามารถใช้กระเทียมได้ทุกชนิดเราแกะแล้วค่อยตำสำหรับกระเทียมนะครับจะมีส่วนประกอบที่เป็นสารกำมะถันเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับเราจะใช้ในการป้องกันปัญหาโรคพริกเน่านะครับซึ่งตัวผลพริกเน่าเนี่ยจะมีสาเหตุมาจากหลายสาเหตุส่วนหนึ่งก็คือจะมีสาเหตุมาจากพวกแมลงวันทองนะครับตัวนี้เราจะใช้ป้องกันและไล่แมลงวันทอง เมื่อเราตำกระเทียมเสร็จแล้วนะครับให้เรานำไปแช่ในน้ำสะอาดที่เราเตรียมมาซึ่งเราจะใส่ทั้งหมดเลยนะครับก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะหรือหนึ่งหัวก็ได้นะครับการแช่กระเทียมในน้ำเปล่านะครับหรือน้ำสะอาดเนี่ยเราควรที่จะแช่ให้นานกว่าสามสิบนาทีเพื่อที่จะดึงเอาสารที่เป็นกำมะถันจากกระเทียมออกมาให้ได้มากที่สุดหลังจากที่เรานำกระเทียมไปแช่ในน้ำแล้วเราก็มาตำเปลือกไข่ก่อนเปลือกไข่เนี่ยเราควรที่จะตากให้แห้งก่อนแล้วก็เราสามารถที่จะใช้ได้ทั้งเปลือกไข่เป็ดไข่ไก่ไข่นกกระทานะครับถ้าใครมีแบบไหนก็ใช้แบบนั้นซึ่งประโยชน์ของเปลือกไข่นะครับเปลือกไข่เนี่ยจะมีส่วนประกอบที่เป็นสารกำมะถันคล้ายๆกันกับกระเทียมนะครับแต่จะมีปริมาณที่น้อยกว่าแต่ตัวเปลือกไข่จะมีส่วนที่เป็นแคลเซียมนะครับช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของพืชทำให้พืชมีใบเขียวเข้มขึ้น ขั้นตอนต่อไปให้เรานำเปลือกไข่ลงไปแช่ในน้ำรวมกับกระเทียมเลยเราใช้หนึ่งช้อนโต๊ะหลังจากที่เราใส่เปลือกไข่ที่ตำแล้วลงไปแล้วนะครับให้เราใส่ชูรสลงไปตัวชูรสเนี่ยจะมีส่วนประกอบที่เป็นไนโตรเจนสูงนะครับช่วยให้พืชเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดีช่วยบำรุงพืชได้นะครับแล้วก็ยังมีส่วนที่จะช่วยบำรุงให้พริกเนี่ยมีใบเขียวใบใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นทำให้เซลล์ของพืชสามารถนำธาตุอาหารต่างๆไปใช้ได้อย่างรวดเร็ว จากนั้นนะครับเราก็จะใส่ตัวนมรสจืดนะครับเป็นนมวัวรสจืดลงไปอีกสองช้อนโต๊ะสำหรับนมวัวรสจืดนะครับจะมีคุณสมบัติก็คือจะเป็นธาตุอาหารในกลุ่มของกรดอะมิโนช่วยให้พืชมีการเจริญเติบโตที่ดีก็ลักษณะเดียวกันกับธาตุอาหารที่เป็นไนโตรเจนเป็นธาตุอาหารหลักสำหรับพืชนะครับตัวนี้เราจะทำให้พริกเราเนี่ยใบเขียวใบเข้มขึ้นหลังจากที่เราใส่ทุกอย่างเรียบร้อยแช่ไว้ประมาณสามสิบนาทีหรือสามสิบนาทีขึ้นไปนะครับเพื่อดึงเอาคุณสมบัติของสารที่มีอยู่ในกระเทียมออกมาให้ได้มากที่สุดก่อนที่จะนำไปใช้งาน ครับหลังจากที่เราแช่ครบสามสิบนาทีแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะกรองเอาส่วนที่เป็นน้ำแล้วก็นำไปใช้งานได้เลยการทำในสูตรนี้นะครับเราควรที่จะทำใช้ครั้งต่อครั้งไปเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับในการใช้งานนะครับเราจะใช้สำหรับการฉีดพ่นเราอาจจะใช้อุปกรณ์ในการฉีดพ่นที่เรามีอยู่แล้วนะครับตัวนี้เราควรที่จะกรองให้ดีเพื่อที่จะไม่ให้เศษวัตถุดิบต่างๆไปอุดตันในกระบอกฉีดพ่นเรานะครับสำหรับเศษที่เหลือนะครับเราสามารถที่จะใส่ในบริเวณโคนต้นของพริกที่เราปลูกได้สำหรับสูตรนี้นะครับไม่ต้องเติมน้ำอีกเราสามารถที่จะนำไปฉีดพ่นกับต้นพริกได้เลย นี่นะครับนี่ก็จะเป็นพริกที่เราปลูกไว้เอาไว้ประกอบอาหารเองนะครับปัญหาคือเรื่องของผลพริกเน่าลักษณะแบบนี้นะครับผลพริกเน่าที่เกิดจากแมลงวันทองตัวนี้ก็คือเราสามารถที่จะใช้สูตรนี้ในการป้องกันและกำจัดได้สำหรับวิธีใช้งานนะครับเราจะฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มพยายามฉีดพ่นให้โดนทุกส่วนแล้วก็ช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมก็คือจะเป็นช่วงเย็นนะครับเป็นช่วงที่แมลงต่างๆออกมาวางไข่แล้วก็เข้ามาทำลายพวกพริกพวกพืชผักต่างๆการใช้งานนะครับเราสามารถที่จะใช้ได้ทุกสัปดาห์แต่ถ้าเกิดมีพวกแมลงวันทองระบาดมากเราสามารถที่จะใช้สัปดาห์ละสองครั้งก็ได้นะครับพริกที่มีใบเหลืองใบหงิกงอนะครับจะมีสาเหตุที่สำคัญก็คือพวกเพลี้ยพวกแมลงแล้วก็ขาดธาตุอาหารนะครับเราสามารถที่จะใช้สูตรนี้ในการบำรุงทำให้มันเขียวมันงามขึ้นสำหรับต้นนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของการขาดธาตุอาหารนะครับขาดสารอาหาร ซึ่งจะมีลักษณะใบที่เล็กนะครับแล้วก็ไม่ติดดอกไม่ออกผลนะครับเราสามารถที่จะใช้สูตรนี้เพื่อที่จะแก้ปัญหาได้เช่นเดียวกันนะครับสูตรนี้เองนะครับก็จะมีส่วนประกอบที่เป็นธาตุอาหารต่างๆสำหรับพริกทำให้พริกมีการเจริญเติบโตที่ดีสร้างภูมิคุ้มกันให้กับพริกได้แล้วก็ยังมีส่วนประกอบที่เป็นสารกำมะถันที่ได้จากกระเทียมและก็เปลือกไข่นะครับตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการป้องกันพวกแมลงวันทองได้เป็นอย่างดีแล้วก็พวกแมลงต่างๆที่เข้ามาทำลายพริกได้เป็นอย่างดีด้วยมันจึงส่งผลให้พริกเนี่ยมีการเจริญเติบโตที่ดีแล้วก็ทำให้เราได้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นนะครับทำให้พริกสามารถติดดอกออกผลได้ดีขึ้นมีความเขียวขึ้นนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ปลูกพริกเอาไว้รับประทานเองเอาไว้ประกอบอาหารเองนะครับถ้าเกิดท่านเจอปัญหาในเรื่องของพริกเน่าที่มีสาเหตุมาจากพวกแมลงวันทอง ท่านสามารถที่จะใช้สูตรนี้ในการป้องกันได้สำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของพริกใบเหลืองพริกมีการเจริญเติบโตที่ไม่ดีเท่าที่ควร ก็สามารถที่จะใช้สูตรนี้ในการบำรุงได้ ซึ่งสูตรนี้เองนะครับถือว่าเป็นสูตรที่เป็นสูตรอินทรีย์ทำได้ง่ายทำแล้วใช้ได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาหมัก สำหรับสูตรแก้ปัญหาพริกเน่าพริกใบเหลืองพริกใบหงิกงอสูตรนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ